คุณบอมคเนศและคุณทิพย์ทิพย์ประภาครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มที่คุณบอมนะครับ ปล่อยใจฝันเชิญครับ
ปล่อยดวงใจลอยหายเข้าไปในเพลง ที่ยังบรรเลงล่องลอยมา ให้ใจเขาน้อยหยอกล้อเสียงเพลงดีกว่า ไม่ไฟไม่หา อะไรสักวัน ก็ปล่อยใจฝันสักครั้ง เสียงเพลงมันจะดังเท่าไรหากยังคอยฉโลมดวงใจก็ปล่อยมันไปสักวัน สู่สวรรค์น้อยปล่อยให้ลอยไปสู่วิมานทิ้งอารมณ์ในใจเมื่อวานไม่ต้องคิดถึงใคร ปล่อยใจฝันสักครั้ง เสียงเพลงมันจะดังเท่าไรปาดูดูปั๊บปาดจะดูดูปั๊บปาดจะดูดูปั๊บปาดปั๊บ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 โอ้ ปั๊บปาดปั๊บไดลงซื้อปาดบิงลงดูดูปาดปั๊บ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 ก็ปล่อยใจฝันสักครั้ง
ว้าว โอเคฮะนั่นคือการแสดงชุดแรกของผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับมาถึงคู่แข่งขันของคุณบ้าง Titanium เชิญครับ
You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm bulletproof, nothing to lose. Fly away, fly away. Ricochet, you take your aim. Fly away, fly away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium.
You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. I am titanium. I am titanium.
มันมาก เอาละฮะ เป็นหน้าที่ของ หนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W นะครับ จะเลือกว่าคุณชอบใครมากกว่ากัน เชิญโหวตครับ คณะกรรมการ หนึ่งร้อยหนึ่ง คนบน W ทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับ แปดสิบสองต่อสิบเก้านะครับเรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนนี้นะครับผมแปดสิบสองอาจจะเป็นของคุณบอมก็ได้หรือว่าสิบเก้าเป็นของคุณทิพย์หรือแปดสิบสองเป็นของคุณทิพย์และสิบเก้าเป็นของคุณบอมแต่บนเวที The Winner Is นะครับผมแค่คะแนนอย่างเดียวยังไม่พอนะ ผมขอดูเงินครับ นี่คือข้อเสนอของ The Winner Is นะครับผมเงินสด ห้าหมื่น บาทจากไทยประกันชีวิต ถ้าคุณคิดจะยอมแพ้ทำได้นะครับไม่ต้องอายครับก็แค่กดปุ่มนี้แล้วก็สละสิทธิ์จากการแข่งขันนั่นหมายถึงคุณยอมให้คู่แข่งคุณเข้าสู่รอบต่อไปแต่ก่อนตัดสินใจยอมแพ้เนี่ยขอให้คิดให้ดีๆก่อน เพราะว่า ถ้าผลออกมาแล้วคะแนนของคุณเยอะกว่า นั่นแปลว่าคุณโยนเงินสิบล้านบาททิ้งด้วยตัวของคุณเอง คุณทิพย์ครับ คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองชนะไปแล้วเรียบร้อย
คุณบอม คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
เมื่อกี้น้องทิพย์มันมากนะครับ มันจริง
พี่ก็มันจริงๆหนู enjoy มากๆเลยตอนอยู่ข้างล่าง
พี่ยังหยองเขาบอก แต่เมื่อกี้พี่มันกว่านะ
เอาละครับผมจะนับถอยหลังจากสามนะครับสิ้นสุดการนับถือว่าหมดเวลาในการ หยิบเงินก้อนนี้ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาเก็บเงินครับ และ The winner is ก็คือ คุณบอมครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับคุณทิพย์ครับ